ผมกลับมาแล้วคนดู อันที่หายไปนานๆเนี่ยไม่ได้เป็นไรนะ คือขี้เกียจตัดคลิปจะบ้าตายนะ ใครที่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ไปดูคลิปกันเลย
ใครไม่มีรหัส Blox Fruits เล่น แนะนำร้านนี่เลยร้าน BMK Shop มีรหัสตึงๆ เยอะแยะมากมาย อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะ ลิงก์เว็บใต้คลิปนี้
เฮโยสวีดัสสวัสดี FC ทุกๆคนในคลิปนี้นะครับผมจะบอกเคล็ดลับทุยลิ้นพันไปหมดละ ก็คือในคลิปนี้นะครับพี่จะบอกเคล็ดลับนะครับได้ผลปีศาจฟรีแบบไม่ต้องซื้อนะ มันมีด้วยเหรอแบบนี้พี่ ก็คือมันมีนะครับแค่ทุกคนต้องหาไปเรื่อยๆนะครับ คือผมเคยเจอคลิปหนึ่งนะ เป็นคลิปฝรั่งเนี่ยที่มันเก็บกล่องแล้วมันได้ผลปีศาจจริงๆอ่ะเนี่ยกล่องเงินพวกนี้นะ แต่ว่าโลกหนึ่งนี่ไม่ค่อยจะมีนะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่โลก3มั้ง ผมไม่แน่ใจ ได้เงิน200เบลีเนี่ยไอ้กล่องพวกนี้นะครับ มันจะได้ผลปีศาจนะคนดู คืออัปเดตทุกวันนี้แม่มันแบบผลปีศาจนี่หายากขึ้นนะคนดู ผลแรงๆผลแดงๆอ่ะเหมือนแบบผมสุ่มทีไรแม่งก็ไม่ค่อยได้สักทีเลย เกลือทั้งนั้น ว่าแต่กล่องเก็บเงินเนี่ยมีทุกเกาะเลยนะ เนี่ยเกาะนี้ก็มีนะครับ บางเกาะก็จะเป็นสีแดงสีอะไรว่ากันไปนะจำได้เนี่ยผมเคยทำคลิปปีก่อนหน้านี้นะ เป็นปีที่แล้วนะ ผมเคยเก็บเงินพวกเนี้ยกล่องพวกเนี้ยเคยเก็บเป็นกล่องสีดำนะ ทุกวันนี้ไม่น่ามีนะครับมันมีกิจกรรมซันตาคลอสนี่หว่าคนดูแต่ว่ามันน่าจะผ่านไปแล้วนะ มันปีใหม่แล้วนะ เป็นกิจกรรมซันตาคลอสนะคนดูก็ไม่น่าทัน กูไม่ได้เก็บสักกล่องเลยกิจกรรมนั้นน่ะ ใครได้ก็ดีใจด้วยนะครับ ที่ได้ผลตึงๆนะ ผมเห็นคนแบบเก็บกันเยอะมากผลพวกเนี้ย ว่าแต่โชว์ผลก่อนว่ะ ขอแอคหน่อยละกัน ก็มีผลตึงอะครับ ดูผลมังกร ผลเสือ ผลมังกรนะครับ ก็มีผลมังกรนะครับ ผลมังกร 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 นี่ ผลมังกร วู้ฮู้เพียงแค่เก็บกล่องเงินก็จะได้เงินนะครับ ไม่ได้ผลหรอกกูล้อเล่นนะ จัดเก็บไป ถ้ากดกินไปนี่กูร้องไห้เลยนะ ผลนี้มีใครสุ่มได้ไหมอะส่วนมากผมไม่ค่อยเห็นคนสุ่มได้เลยผมมีผลแก๊สนี่พอคนดูแต่ผมยังไม่ได้กินเลยเนี่ย ผมมีแต่ผมยังไม่ได้กินนะ ผลเยติผมก็ยังไม่ได้เติมอะคนดูอยากเติมมากแต่ไม่มีเงินนะครับ ก็2,500 Robux เลยเหรอ เฮ้ย เอ้ยใจเย็นใจเย็นยังก่อนก็ยังไม่อยากได้นะว่าแต่ได้ผลอะไรบ้างวะเนี่ย ถ้าสุ่มไปเนี่ย คุณต้องรอ1ชั่วโมง50 นาที รออีกเยอะทำอะไรมึงทำอะไรเนี่ยไอโอ้ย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 เอ๊ะตีไม่โดน มีเอาเปล่าหายที่สังเกตอ่ะ นี่ไงโดนจ้วงไปทีดิเว้ยแชงคุดเกิด เดี๋ยวเราตีแชงคุดช่วยผู้เล่นใหม่กัน ฟัน ฟัน นี่ ออกมาดิ ออกมาดิ ออกมาดิไอ้กระจอก มันออกมาไม่ได้นี่หว่าลืม ใช่ไหม ปกติมันออกมาได้ไม่ใช่หรอ นี่ไงมันออกมาได้เนี่ย เฮ้ยฝึกไอ้เนี่ยมันทำบักออกมาได้เห็นไหมเนี่ยว่าแต่ทำไมแชงคุดไม่มีสาคิดสังเกตเลยวะรอมาตรงนี้ดิ มันจะออกมาได้ไกลแค่ไหนวะอยากรู้วะเฮ้ยมันมาแล้วอ่ะผู้เล่นใหม่มันมาแล้ว เพื่อนมึงเห็นแชงคุดไหมเนี่ย ฮัลโหล เนี่ยแชงคุดเนี่ย เอามันฆ่ามันเลย ดีมันดิ ดีมันดิ <laughs> มึงไม่ตีมันแล้วมึงให้มันตีมันเพื่ออะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอามาดิเอามาดิเพื่อนเอามาดิเพื่อนเดี๋ยวตีอ๋อเฮียโดนตีอีกละเดี๋ยวตีให้เลือดมันเหลือน้อยก่อนฟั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 น ฟันฟัน ฟัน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 เฮ้ยมาดิเพื่อนมันจะตายแล้วเนี่ยมาดิมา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 มันอยู่ไหนแล้วอ่ะเอาไปเฉยเลยเนี่ยไม่เอาเหรอดาบแซงโค้ดเอาเลือดมันเต็มแล้วเนี่ยตูมเรียบร้อย เหมือนกูมากวนผู้เล่นใหม่เลยวะอ๋อเลเวลไม่ขึ้นด้วยเดี๋ยวเราไปโลก2กันนะเดี๋ยวเราไปเก็บกล่องพวกกล่องเงินพวกนี้นะเพื่อหาผลนะเหมือนว่าโลก3จะมีนะครับแล้วก็เหมือนว่ามันจะมีกิจกรรมนึงอ่ะที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือกิจกรรมซานตาคลอสนะครับวันคริสต์มาสนั่นเองมันจะได้ผลปีศาจฟรีนะถ้าเราแบบเก็บกล่องไม่ใช่กล่องเงินนะเป็นกล่องของขวัญนะเอ้ย มันตัวเหี้ยเลยเนี่ยเอ้ยมึงโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยกูเจอมันโรคจิตอย่ามาใกล้ฉันนะ นี่ไง วิญญาณหายไปดิเฮ้ยมันสู้กันเหรอ มีคนสู้กันว่ะ ผมไม่เกี่ยวเด้อผมไม่เกี่ยวเด้อเทรดผลผิดฟุดผิดฟุดอยากลองเทรดผลว่ะผมอยากได้ผลพวกผลแก๊สผลคิเซเนะมากในกล่องผมไม่มีเลยนะ เนี่ย โคตรอยากได้เลยผมอยากได้แบบสัก10ผลนะเก็บไว้แบบเป็น item rare อะไรแบบเนี้ยเฮ้ยเพิ่งเห็นรูปภาพนี้คนดูมันคือรูปภาพอะไรอ่ะเท่มากอันนี้คือ GM ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหมึงวาดตัวเองได้หล่อมากเลย GM เอ้ามึงไม่แลกเหรอขอกินผลมังกรนะคนดูไล่ตบพวกเวรนี้ก่อนผลมังกรมาแล้วไป ได้เวลาเลือนกูเจอดาบใหม่ เฮ้ย เฮ้ยโดนกูโดนเซตจ่อ โอ้ยสัตว์ มาดิ ได้หย่องได้เล่นนะได้เล่นโอ้ยโอ้ยมันละ ดาบใหม่มันโกงจังวะ ได้เล่นนะเนี่ยได้เล่นนะเนี่ย มาดิไอ้หนุ่ม อุ้ย กูไม่ยอมเสียค่าหัวให้เด็กกระโปรงแถวนี้หรอก ใครมาแปลงร่างเป็นมังกรวะน่ะ โอ้ตัวยังใหญ่อ่ะ มาช่วยกูหน่อยเพื่อนมึงใครเนี่ย FC กูใช่ไหม โอ้โหไม่น่าใช่ละโอ้โหไอสัตว์ กูโดนเล่นแล้วเนี่ยกูไปแล้วใครจะอยู่ เหมือนมึงมาห้ามพวกกูเลยอ่ะ สรุปใครเป็นอันธพาลเนี่ยไอ้ผลมังกรหรือพวกกูวะเนี่ย โดนเล่นเนี่ยมึงโดนเล่นเนี่ยมึงโดนเช็คหย่อ ไปแล้วเฮ้ย โดงเล่งโดงเล่ง มึงมาถึงได้ไงเนี่ยเฮ้ย มึงโปรหรือเปล่ามึงวาร์ปมาหรือเปล่าไอ้มังกร เดี๋ยวผมเข้าคาเฟ่ดีกว่าไม่งั้นผมเสียค่าหัวให้เด็กกระโปรงแน่นอนเลย ไปแล้วดูทรงมันน่าจะเล่นคอมโบไม่เป็นด้วยนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมาได้ไงเนี่ย ไอ้สัตว์ มาโคตรเร็ว เอาเกตหมด อุ้ยอุ้ยกูรอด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 แฮ่ไม่ได้แดกกู